Noor Sphere Podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ คือเรื่องการอยากมีลูกเนี่ยนะคะ เป็นความรู้สึกที่เอ่อคนส่วนใหญ่เข้าใจได้ดีเลยค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะสำหรับบางคนเส้นทางนี้มันก็ไม่ง่ายเลย อาจจะแบบ เต็มไปด้วยความท้าทายหรือบางทีก็ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลย ในทางกายภาพด้วยซ้ำไป ซึ่งเรื่องราวในอดีตโดยเฉพาะจากคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยก็มักจะให้แง่คิดที่เอ่อ ที่น่าสนใจกับเราได้เสมอเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลงลึกกันในเรื่องราวของท่านนบีซะกะรียาอะลัยฮิสสลาม โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ท่านวิงวอนขอบุตรต่ออัลลอฮ์ในสภาพที่ เรียกว่าแทบจะไม่มีความหวังตามสายตามนุษย์เลย แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือเรื่องราวที่บันทึกไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ ทั้งในซูเราะห์มะริยัมแล้วก็ซูเราะห์อัลอันบิยาค่ะ
ครับผม การพูดคุยของเราวันนี้ก็จะพยายามเออมองให้ลึกกว่าแค่ลำดับเหตุการณ์นะครับ เราจะมองไปที่บริบทของคำวิงวอนหรือดูอาของท่านว่าเป็นยังไง แล้วก็อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ท่านมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดเลยคือบทเรียนเชิงลึกเกี่ยวกับพลังของศรัทธา ความอดทนที่ไม่ธรรมดา แล้วก็ความเชื่อมั่นในอำนาจของพระผู้เป็นเจ้าที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวนี้ ซึ่งอาจจะให้มุมมองใหม่ๆกับเราได้ครับ
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ งั้นเราเริ่มจากสถานการณ์ของท่านนบีซะกะรียาตอนนั้นก่อนเลย ท่านอยู่ในสภาพแบบไหนนะคะ ตอนนั้น
ครับ คือท่านเป็นผู้สูงวัยมากแล้วครับ คัมภีร์ไม่ได้ระบุอายุเป๊ะๆนะครับ แต่บอกชัดเจนเลยว่าอยู่ในวัยชรามากแล้วจริง ๆ กระดูกก็อ่อนแอ ผมก็หงอกขาวโพลนไปหมดแล้ว ส่วนภรรยาของท่านเองนะครับ ก็ชราภาพเช่นกัน และที่สำคัญกว่านั้นคือ นางเป็นหมันมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับ ไม่ใช่แค่เพราะอายุมากเหมือนกรณีท่านหญิงซาเราะห์ภรรยาท่านนบีอิบรอฮีมนะครับ การที่นางเป็นหมันโดยธรรมชาติที่เรียกว่าอาเกีย อาแคเนี่ยนะครับทำให้ในสายตามนุษย์ทั่วไป โอกาสมีบุตรนี้คือเอ่อศูนย์เลยครับ
โห ศูนย์เลยเหรอคะ แล้วการที่ไม่มีทายาทนี่สร้างความกังวลให้ท่านอย่างมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่ดูเหมือนจะเกี่ยวกับเอ่อภารกิจที่ใหญ่กว่านั้นด้วย
ถูกต้องเลยครับ ความกังวลหลักของท่านเนี่ย ไม่ใช่แค่กลัวว่าจะไม่มีใครดูแลตอนแก่ หรือไม่มีคนสืบสกุลทางสายเลือดเท่านั้นนะครับ แต่คือท่านเป็นนบี เป็นผู้สืบทอดคำสอนจากสายของท่านนบียากูบ หรือยาโคบ ท่านก็เลยกลัวว่า ถ้าท่านจากไปโดยไม่มีทายาทที่ชอบธรรมที่จะมารับช่วงต่อภารกิจทางศาสนาเนี่ย เอ่อ แนวทางที่ถูกต้องอาจจะเลือนหายไป ท่านกังวลว่าคนรุ่นหลัง หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องคนอื่นๆ อาจจะไม่ได้ยึดมั่นในศาสนาเท่าที่ควร นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของความปรารถนาของท่าน คือการหาผู้สืบทอดภารกิจ ไม่ใช่แค่สืบทอดตระกูลเฉยๆ
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นการมองที่ไกลกว่าเรื่องส่วนตัวจริง ๆ นะคะ แล้วท่านแสดงความกังวลนี้ออกมายังไงคะในการวิงวอนต่ออัลลอฮ์
ครับ สิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยคือลักษณะการวิงวอนของท่านครับ ท่านไม่ได้แบบเรียกร้องเสียงดัง หรือแสดงความไม่พอใจอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เป็นการวิงวอนอย่างลับๆ เป็นส่วนตัวมากๆ ด้วยความนอบน้อมถ่อมตนอย่างที่สุด คัมภีร์ใช้คำว่านิดาอาขอฟียา นิดาอาขอฟียา คือการวิงวอนอย่างแผ่วเบา ซึ่งมันแสดงถึงความเคารพ ความตระหนักในสถานะของตนเองต่อหน้าพระผู้สร้าง แล้วก็ความจริงใจอย่างที่สุดเลยครับ
มีเนื้อหาคำวิงวอนที่ถูกบันทึกไว้ที่แบบสะท้อนความรู้สึกของท่านได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
มีครับ ชัดเจนมาก อย่างเช่นตอนที่ท่านกล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ แท้จริงกระดูกของข้าพระองค์อ่อนแอแล้ว และศีรษะของข้าพระองค์ก็มีประกาย ผมหงอกแล้ว และข้าพระองค์ไม่เคยสิ้นหวังในการวิงวอนต่อพระองค์เลย ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ คือมันเป็นการผสมผสานกันนะครับ ระหว่างการยอมรับสภาพความอ่อนแอทางกายภาพของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา กับความศรัทธาที่ไม่เคยคลอนแคลนเลยในความเมตตาของอัลลอฮ์
เป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้ความหวังที่ดูริบหรี่ของท่าน มันถูกจุดประกายขึ้นมาอย่างชัดเจนคะ เห็นว่าเกี่ยวข้องกับท่านหญิงมารยัม
ใช่ครับ ใช่เลย นี่เป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากๆครับ คือท่านนบีซะกริยาเนี่ย ท่านเป็นผู้ดูแลท่านหญิงมารยัม ซึ่งก็คือมารดาของท่านนบีอีซาในอนาคตนั่นเอง ท่านคอยให้การอบรมสั่งสอนเรื่องศาสนาแก่ท่านหญิงมารยัม ในสถานที่ทำอิบาดะห์หรือที่เรียกว่ามิหรับ มิรอบ ของนางครับ แล้ววันหนึ่ง ท่านเข้าไปในมิรอบ แล้วก็พบกับปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดาเลย คือท่านเห็นว่านางมารยามมีอาหาร มีผลไม้ที่เออมันนอกฤดูกาลอยู่เสมอ เช่นแบบผลไม้หน้าร้อนแต่มีให้เห็นในหน้าหนาว หรือผลไม้หน้าหนาวกลับมีในหน้าร้อนอะไรทำนองนั้นครับ เป็นการประทานปัจจัยยังชีพ หรือริสกีที่มันเหนือธรรมชาติมากๆ
อ๋อค่ะ พอท่านถามท่านหญิงมารยามว่าได้มายังไงคำตอบของนางก็เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นางตอบว่ามันมาจากอัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ โดยไม่ต้องคิดคำนวณ คำตอบนี้แล้วก็ภาพที่ท่านเห็นตรงหน้าวันนั้น มันเหมือนเป็นสัญญาณที่ทรงพลังมากๆสำหรับท่านนบีซะการียาครับ
มันน่าสนใจนะคะว่า การเห็นปาฏิหาริย์เรื่องปัจจัยยังชีพของคนอื่นเนี่ย มันเชื่อมโยงแล้วก็กระตุ้นความหวังเรื่องการมีบุตรของท่านได้ยังไง มันบอกอะไรเกี่ยวกับมุมมองของท่านต่ออำนาจของอัลลอฮ์คะ
อืม เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าท่านนบีซะการียามองเห็นแก่นแท้ของอำนาจแห่งการสร้างสรรค์ของอัลลอฮ์เลยนะครับ คือการประทานผลไม้นอกฤดูเนี่ย มันก็คือการสร้างสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นมาได้ หรือทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ตามกฎธรรมชาติปกติ มันเกิดขึ้นได้ การให้กำเนิดบุตรในครรภ์ของหญิงชราที่เป็นหมัน มันก็เป็นอำนาจแห่งการสร้างสรรค์แบบเดียวกันเป๊ะเลย ท่านเชื่อมโยงได้ทันทีเลยครับว่า ถ้าอัลลอฮ์ทรงทำสิ่งอัศจรรย์เรื่องริสกีได้ พระองค์ก็ย่อมทรงทำสิ่งอัศจรรย์เรื่องการให้กำเนิดบุตรได้เช่นกัน ไม่มีอะไรยากสำหรับพระองค์เลยครับ การเห็นปาฏิหาริย์ข้างๆตัวแบบนี้ล่ะครับ ที่กลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิง ให้ความหวังของท่านมันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง และทันทีที่เกิดความรู้สึกนี้ ท่านก็ไม่รอช้าเลยครับ ท่านวิงวอนณตรงนั้นเลย ด้วยคำดุอาที่เฉพาะเจาะจงมากๆว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอโปรดประทานแก่ข้าพระองค์ ซึ่งทายาทที่ดีจากที่พระองค์ แท้จริงพระองค์คือผู้ทรงได้ยินคำวิงวอน หรือร็อบบีฮับลีมินลาดุนกักสุริยตันโตยีบะอินนกะสมีอุดดุอาคำว่าสุริยตันโตยิบะเนี่ยคือทายาทที่ดีงามมีคุณธรรม ซึ่งมันสะท้อนเจตนาเดิมของท่านเลย ที่ต้องการผู้สืบทอดศาสนานั่นเองครับ
แล้วการตอบรับก็มาถึงในจังหวะที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คือขณะที่ท่านกำลังยืนละหมาดอยู่ในมิรอบเลย
ใช่ครับ ใช่เลย ขณะที่ท่านกำลังยืนปฏิบัติศาสนกิจอย่างสงบอยู่ในมิรอบ ท่ามกลางความเงียบ แล้วก็กำลังติดต่อกับพระผู้เป็นเจ้าอยู่นั้น ทันใดนั้นเองมาลาอิกะ หรือทูตสวรรค์ก็ได้มาแจ้งข่าวดีจากอัลลอฮ์โดยตรงเลยครับ
ข่าวดีนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่านรอคอยมานานแสนนานเลยสินะคะ คือการมีบุตรชาย
ถูกต้องครับผม มาลาอิกะแจ้งว่า อัลลอฮ์ทรงตอบรับคำวิงวอนแล้ว และจะประทานบุตรชายให้แก่ท่าน ชื่อว่ายะยา ซึ่งในศาสนาอื่นก็จะรู้จักท่านในนามยอนผู้ให้บัพติศมานั่นเองครับ
แล้วท่านนบียะยาที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้นี้มีคุณลักษณะพิเศษอะไรที่ถูกกล่าวถึงไว้บ้างคะ นอกจากจะเป็นบุตรที่มาในยามชราของพ่อแม่แล้ว
ครับ อัลกุรอานได้ระบุคุณสมบัติเด่นๆของท่านนบียะยาไว้หลายอย่างเลยครับ หนึ่งคือท่านจะเป็นมุซัดดิกอนบิคลิมะติมินอัลลอฮ์คือผู้ยืนยันพจนาจากจากอัลลอฮ์ซึ่งนักอธิบายหลายท่านตีความว่าหมายถึงการยืนยันถึงสารศาสตร์ สถานะแล้วก็การมาของท่านนบีอีสา ซึ่งเป็นคลิมะตุลลอฮ์หรือพจนาของอัลลอฮ์ สองคือท่านจะเป็นซัยยิดัน คือผู้นำเป็นผู้มีเกียรติ สามคือเป็นวะฮัสซูรอน คือผู้รักษาพรหมจรรย์อย่างเคร่งครัดสำรวมตนอย่างยิ่ง บางทัศนะก็บอกว่าท่านไม่ได้แต่งงานเลย เพื่ออุทิศตนแก่ศาสนาอย่างเต็มที่ และสุดท้ายท่านจะเป็นนบียันมินัสซอลิฮีน คือเป็นนบีที่มาจากหมู่ผู้ทรงธรรมครับ และที่น่าอัศจรรย์ไม่แพ้กันเลยนะครับ คือคัมภีร์ระบุว่าอัลลอฮ์ไม่เพียงแต่ประทานบุตรให้เท่านั้น แต่ยังทรงอัสละนาละฮูซอจะคือเราได้ปรับปรุงแก้ไขภรรยาของเขาให้แก่เขา หมายถึงอัลลอฮ์ได้ทรงรักษาภาวะการเป็นหมันของนาง ให้กลับมาสมบูรณ์ สามารถตั้งครรภ์ได้ ซึ่งอันนี้เป็นการเน้นย้ำถึงอำนาจอันสมบูรณ์ของพระองค์จริง ๆ ครับ แล้วการใช้คำว่าวะฮับนาที่แปลว่า เราได้ให้เป็นของขวัญเนี่ยยิ่งตอกย้ำว่านี่คือการประทานที่พิเศษสุดๆ เหนือความคาดหมายจริง ๆ ครับ
ค่ะ การได้รับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยขนาดนี้ทำให้ท่านนบีซะกะรียา อยากได้ความมั่นใจหรือเครื่องยืนยันบางอย่างจากอัลลอฮ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือท่านไม่ได้สงสัยในอำนาจของอัลลอฮ์นะครับ แต่ด้วยความตื้นตันใจแล้วก็ความเป็นมนุษย์ ท่านจึงทูลขออายะห์หรือสัญญาณ เพื่อให้หัวใจสงบและมั่นคงขึ้น อัลลอฮ์ก็ทรงตอบรับคำขอนี้ครับ
แล้วสัญญาณนั้นคืออะไรคะ
สัญญาณก็คือท่านนบีซักริยาจะไม่สามารถพูดคุยกับผู้คนได้เป็นเวลา สาม วันเต็มๆครับ ทั้งที่ท่านไม่ได้เป็นใบ้หรือเจ็บป่วยอะไรเลยนะครับ ท่านสามารถสื่อสารได้เพียงแค่ใช้ท่าทางหรือสัญลักษณ์เท่านั้น
โห น่าสนใจมากค่ะ ปกติคนเราถ้าพูดไม่ได้อาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ท่านนบีซะกะรียาใช้ช่วงเวลา สาม วันนี้ยังไงคะ
นี่คืออีกจุดที่แสดงถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งของท่านเลยครับ ท่านไม่ได้มองว่าการพูดไม่ได้คือข้อจำกัด แต่ท่านใช้ช่วงเวลาแห่งความเงียบจากการสนทนากับผู้คนนี้ ไปกับการสื่อสารกับอัลลอฮ์ให้มากขึ้น ท่านออกไปพบผู้คนแล้วก็ส่งสัญญาณให้พวกเขาทำการตัสบี คือการกล่าวสดุดีสรรเสริญอัลลอฮ์ทั้งในยามเช้าและยามเย็น ส่วนตัวท่านเองก็หมั่นทำการซิกรุลลอฮ์หรือการรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างสม่ำเสมอมากๆ เป็นการเปลี่ยนสัญญาณยืนยันให้กลายเป็นการแสดงความขอบคุณ หรือชุกโร อย่างสูงสุดผ่านการปฏิบัติบูชาที่เข้มข้นขึ้นไปอีกครับ
อืม การเดินทางของท่านนบีซะกะรียา ตั้งแต่ความเงียบงันของความสิ้นหวัง ไปสู่ความปิติยินดีในปาฏิหาริย์ครั้งนี้ มอบบทเรียนล้ำค่าให้เราได้ใคร่ครวญจริง ๆ นะคะ บทเรียนแรกที่โดดเด่นขึ้นมาเลยก็คือเรื่องของความอดทนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่แค่ความอดทนแบบอรอไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันเป็นความอดทนที่ประกอบด้วยการวิงวอนอย่างต่อเนื่อง แม้จะเผชิญกับสภาพที่ดูเหมือนปิดตายทุกประตูเลย ท่านก็ไม่เคยหยุดที่จะวิงวอนด้วยความนอบน้อมและความหวัง บางรายงานบอกว่าท่านใช้เวลาหลายสิบปีเลยนะครับ กว่าจะได้รับคำตอบ อันนี้สอนเราว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปผลหรือท้อถอยในการขอพร แต่จงยืนหยัดด้วยความอดทนและมั่นใจในจังหวะเวลาของพระผู้เป็นเจ้าครับ
ค่ะ และบทเรียนสำคัญที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ของท่านหญิงมารยามก็คือ พลังของความหวังที่ไม่ควรจะดับสิ้นไปง่าย ๆ ใช่ไหมคะ
เราไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์นะครับ การที่ท่านนบีซักริยาเห็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคนอื่น คือท่านหญิงมาริยัม และนำมาเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองเนี่ย เป็นแง่มุมที่น่าสนใจมาก มันบอกเราว่าบางครั้งการเปิดใจรับรู้ถึงความช่วยเหลือที่อัลลอฮ์ประทานให้ผู้อื่น ก็สามารถเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกความสิ้นหวังในใจเราได้เหมือนกันครับ
อืม จริงด้วยค่ะ อีกประเด็นที่ท่านเน้นตั้งแต่ต้นเลย คือเรื่องเจตนาในการขอบุตร มันลึกซึ้งกว่าแค่ความต้องการส่วนตัวนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลย นี่คือบทเรียนเรื่องความสำคัญของการตั้งเป้าหมายที่สูงส่งในการวอนขอครับ ท่านนบีซะกริยาไม่ได้ขอแค่ลูกนะครับ แต่ท่านขอทายาทที่ดี ผู้สืบทอดศาสนา หรือสุริยะตันตอยีบะ ท่านต้องการคนที่จะมารับผิดชอบภารกิจต่อจากท่าน เป้าหมายหลักคือเพื่อให้ลูกรู้จักอัลลอฮ์รู้จักศาสนา ไม่ใช่แค่ให้มาดูแลท่านยามชรา นี่เป็นบทเรียนสำคัญมากๆสำหรับทุกคนที่ปรารถนาจะมีบุตร หรือปรารถนาสิ่งใดก็ตาม ว่าเราควรมีเจตนาที่บริสุทธิ์และมุ่งหวังผลในทางศาสนาเป็นสำคัญ ไม่ใช่แค่ประโยชน์ทางโลกเพียงอย่างเดียวครับ
ค่ะ แล้วเมื่อทำการวิงวอนท่าทีของเราก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ
แน่นอนครับ บทเรียนคือจงวิงวอนด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับผม ไม่ใช่ขอแบบ เอ่อเผื่อใจหรือตั้งเงื่อนไขกับอัลลอฮ์ว่า ถ้าพระองค์จะให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร แบบนั้นไม่ใช่นะครับ ความลังเลสงสัยในใจเนี่ยเป็นอุปสรรคหนึ่งที่อาจทำให้ดูอาไม่ถูกตอบรับได้ เราต้องเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่าอัลลอฮ์ทรงได้ยิน ทรงรอบรู้ และทรงตอบรับคำวิงวอนในรูปแบบที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอครับ
พอได้รับสิ่งที่ขอแล้ว การตอบสนองของท่านนบีซะการียาก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ บทเรียนเรื่องการแสดงความขอบคุณอย่างแท้จริง หรือชุกรออามาลี ท่านไม่ได้แค่กล่าวขอบคุณด้วยวาจา แต่การใช้เวลา สาม วันแห่งความเงียบไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์และสรรเสริญพระองค์อย่างเข้มข้นเนี่ย คือการแสดงความขอบคุณผ่านการกระทำที่เพิ่มพูนขึ้น เป็นการบอกว่าเมื่อเราได้รับความโปรดปรานเราควรจะยิ่งใกล้ชิดและภักดีต่อผู้ให้มากยิ่งขึ้น ไม่ใช่หลงลืมหรือห่างเหินไปครับ
มีอีกข้อสังเกตหนึ่งในอัลกุรอานนะคะ ในสุเราะห์อัลอันบิยาที่กล่าวถึงครอบครัวนี้ไว้น่าสนใจมาก ว่าแท้จริงพวกเขาเคยเร่งรีบในการทำความดีทั้งหลาย และพวกเขาวิงวอนต่อเราด้วยความหวังและความกลัว และพวกเขาเป็นผู้น้อมน้องถ่อมตนต่อเรา อันนี้มันเชื่อมโยงกับการได้รับพรครั้งนี้ยังไงคะ
อืม เป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ ครับ มันชี้ให้เห็นว่าการที่พวกเขาได้รับพรพระเศษนี้ อาจจะไม่ได้เกิดจากแค่ดูอาณจุดนั้นเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นผลมาจากพื้นฐานชีวิตที่เต็มไปด้วยความดีงามอยู่แล้ว คือพวกเขามีคุณลักษณะที่ดีงามเหล่านี้เป็นปกติอยู่แล้ว คือการแข่งขันกันทำความดี การวิงวอนด้วยความหวังในความเมตตา และความกลัวในการลงโทษ แล้วก็ความนอบน้อมถ่อมตนเสมอมา สิ่งเหล่านี้แหละครับ อาจจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนที่ทำให้คำวิงวอนของพวกเขามีน้ำหนัก และได้รับการตอบรับอย่างอัศจรรย์ มันสอนเราว่าการดำเนินชีวิตที่ดีงามอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมตัวรับความเมตตาจากอัลลอฮ์เช่นกันครับ
นอกจากนี้การที่ท่านนบีซะการียาดูแลท่านหญิงมารยัมก็ยังเป็นแบบอย่างในเรื่องอื่นด้วยนะคะ
ใช่ครับ คือเรื่องการอุทิศตนดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นในเรื่องศาสนา การเป็นธุระในการอบรมสั่งสอนให้ความรู้ทางศาสนาแก่ผู้อื่นโดยเฉพาะเยาวชน ก็เป็นคุณงามความดีที่สำคัญเช่นกันครับ
สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ตอกย้ำว่า ทำไมอัลกุรอานจึงเล่าเรื่องราวของประชาชาติในอดีตให้เราฟังอยู่เสมอนะคะ
ถูกต้องครับ บทเรียนที่ครอบคลุมที่สุดก็คือ การเรียนรู้และใคร่ครวญจากประวัติศาสตร์ หรืออันอิกติบาร์ บินกอซัส อัลกุรอานไม่ได้เล่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงนิทานนะครับ แต่เพื่อให้เรานำมาพิจารณา ไตร่ตรอง เปรียบเทียบกับชีวิตของเรา และดึงเอาบทเรียนไปปรับใช้ ดังที่อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้นะครับว่า ในเรื่องราวของพวกเขานั้น แน่นอนมีบทเรียนสำหรับบรรดาผู้มีสติปัญญา
สรุปได้ว่าเรื่องราวของท่านนบีซะการียา คือภาพสะท้อนอันงดงามของการไม่สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์นะคะ การวิงวอนด้วยหัวใจที่เปี่ยมศรัทธาและความอดทน แม้ในสถานการณ์ที่ดูมืดมนที่สุด การได้รับแรงบันดาลใจจากสัญญาณรอบตัว และการได้รับของขวัญล้ำค่า คือท่านนบียะฮยา ผู้เป็นทั้งบุตร และนบีผู้ทรงธรรมค่ะ
ใช่เลยครับ บทเรียนหลักที่เราได้ร่วมกันพิจารณาในวันนี้ ก็คือคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของความอดทนที่ไม่ยอมแพ้ การรักษาความหวังในอัลลอฮ์เสมอ การมีเจตนาที่สูงส่งและบริสุทธิ์ในการวอนขอสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะการขอบุตรที่เน้นคุณภาพทางธรรมนะครับ และการแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง เมื่อได้รับความโปรดปรานผ่านการกระทำที่ดียิ่งขึ้นไปอีก ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมอยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับ ในโลกปัจจุบันที่เราต่างก็มีสิ่งที่อยากได้ อยากขอมากมายในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทอง หรือแม้กระทั่งลูกหลาน ลองถามตัวเองดูนะครับว่า เวลาเรายกมือขอดุอาเนี่ย เจตนาลึกๆในใจของเรามันมุ่งไปที่เป้าหมายทางโลก ความสำเร็จที่จับต้องได้เป็นหลัก หรือว่าเราได้ตั้งเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายสูงสุดในชีวิต คือความพึงพอใจของอัลลอฮ์เหมือนที่ท่านนบีซักริยาปรารถนาทายาทที่จะมาสืบทอดศาสนา การปรับจูนเจตนาของเราให้ถูกต้อง ให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่แท้จริงตั้งแต่ต้นทางของการวิงวอนนั้น มันจะส่งผลต่อคุณค่าและบารากะ หรือความจำเริญของสิ่งที่เราได้รับ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอย่างไรบ้าง ก็น่าเก็บไปขบคิดต่อนะครับ
Noor Sphere Podcast.